กลับมาแล้วครับขบวน 574 นะฮะก็ขากลับวันนี้ก็ช้า 1387 นาทีนะฮะ ออกบ้านแฮด6โมง9นาทีนะฮะ ก็มาถึงตรงผมถ่ายนี่6โมง18นาทีนะฮะ ก็560ก็ออกมาแล้วนะฮะแล้วก็558ก็ออกหนองคายมาแล้วนะแต่2ขบวนนี้ก็น่าจะมืดนะฮะ วันนี้517ไม่วิ่งนะฮะ517งดนะฮะเนื่องจากไป เต็มนะฮะ <laughs> เพราะเมื่อคืนมาทั้ง519ทั้ง517นะฮะ ส่วน518นี่วิ่งกลับไปแล้วนะแต่ว่า520นี่ยังไม่เห็นกลับนะ สงสัยจอดอยู่หนองขอนอุดรหนองขอนกว้างนะฮะ520ช้าเยอะนะฮะขบวนนี้ ไปแล้วครับขบวน574นะ